การอบเราก็จะอบ ใช้เวลาเพียง สามถึงห้า นาทีนะคะ อบพอเนยสุกขนมปังกรอบ ขึ้นนิดนึงไม่ไม่ต้องให้มันไหม้มากนะคะ อบแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ อบด้วยเตาถ่านเรานี่เองนะคะ แซนด์วิชฮอทดอกชีส แซนด์วิชโรลฮอทดอกชีส บาย Assa Sanwithee นะคะ ทำสดใหม่ทุกวันสั่งได้นะคะ จะสั่งคู่กับ เครื่องดื่มจะสั่งเป็น เอ่อ coffee break ก็ได้นะคะ meeting break ก็ได้นะคะ สั่งได้หมดเลยค่ะ มี delivery นะคะ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือเราขาย เราขายปลีกชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ ขายส่งอยู่ที่ชิ้นละ สิบบาท ถ้าสั่ง สิบสอง ชิ้นลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เรารับสมัครนักเรียนนักศึกษานะคะ ปิดภาคเรียนต้องการมีรายได้ก็ สั่งเพื่อที่จะไปจำหน่ายได้นะคะ ถ้าสั่ง สามสิบ ชิ้นขึ้นไปจะลดเหลือชิ้นละ แปด บาทนะคะ สามสิบ ชิ้นขึ้นไปชิ้นละ แปด บาท สั่งได้เลยนะคะ